ตอบคำถามเคสนี้นะคะ ถ้าเป็นตุ่มไตเล็กๆของปมเย็บจะหายไหม ไม่ใช่ตรงเส้นดึงรั้ง ตรงเส้นดึงรั้งตรงนี้จะเป็นการนวดหัวตานะคะ สามารถนวดได้เนอะตามที่เคยสอนไปแล้วนะคะ กดแล้วก็นวดนวดนวดช่วงแรกจะเจ็บนิดนึงนะคะ นวดให้เส้นที่มันดึงรั้งอยู่นิ่มลง แล้วก็ช่วยลดการเกิดรอยแผลเป็นแบบว่าจากที่เกิดนะคะ ส่วนตุ่มไตเล็กๆของปมเย็บเนี่ยจะหายไหมต้องถามก่อนว่าทำมานานหรือยัง ส่วนใหญ่แล้วจะดีขึ้นภายในสามเดือนนะคะ แต่ถ้าในบางเคสเนี่ยตรงรอยใหม่ที่เย็บอะค่ะ บางคนอาจจะเกิดเป็นตุ่มพวกนี้ได้ค่ะ เม็ดไขมันเหมือนของส้มตรงข้างใต้ตาอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นได้ก็ไม่ได้อันตรายนะคะ ก็สามารถใช้กลับไปหาที่คลินิกเดิมได้เลยนะคะ เขาก็จะเอาตัวปลายเข็มหรือใบมีดนะคะสะกิดแล้วก็บีบออกมาให้นะคะ ถามตัวเองก่อนว่ากินของแสลงหรือเปล่า พวกไก่พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะยิ่งทำให้แผลเนี่ยมันเกิดพวกคีรอยด์หรือตุ่มเนี่ยค่อนข้างชัดเนอะแล้วก็ในบางเคสที่ถ้าเป็นหลังทำเพิ่งตัดไหมอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะมีปมเป็นตุ่มเป็นไตเล็กๆได้เพราะว่ามันบวมเยอะ มันก็เลยกลายเป็นตุ่มเป็นไตเนอะส่วนใหญ่จะหายภายในสามเดือนนะคะ ทายารักษารอยแผลเป็นค่ะ ป้องกันการเกิดรอยแผลเป็นไว้เนี่ยจะช่วยได้เยอะเลยนะคะ ส่วนถ้าสมมุติว่ามันไม่ดีขึ้นหรือเป็นไตค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำให้ถ่ายรูปส่งมาให้พี่ส้มนะคะ หรือว่าถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปทางคลินิกที่เราเคยทำนะคะ ว่าอ่ะเกิดปัญหาแบบนี้จะต้องแก้ไขยังไงนะคะ แต่ว่าต้องใช้ระยะเวลาด้วยเนอะแล้วก็การดูแลตัวเองหลังทำเรื่องอาหารการกินทั้งหลายด้วยนะคะ ว่าเราดูแลตัวเองดีแล้วหรือยังอาหารการกินเรางดหรือเปล่า หรือว่ามันอยู่ในช่วงระยะเวลาของการรักษารอยแผลเป็นนะคะ ถ้ามีอะไรสงสัยก็ทักแชทเข้ามานะคะพี่ส้มยินดีให้คำแนะนำค่ะ